สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PoGo Trainer นะครับห่างหายกันไปหลายวันนะครับก็โปเกมอนโกของเราก็เข้าสู่ภูมิภาคอาโลล่าแล้วเย้ นะครับผมไปอยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชมานะฮะไปทำงานแล้วก็ช่วงเมื่อวานนะฮะได้เปิดตัวหลายคนก็ <coughs> ได้เล่นไปแล้วใช่ไหมครับได้จับตัวกันไปแล้วนะครับ ก็แน่นอนฮะเปิดตัวมาด้วยบอสคาปูนี่ฮะแล้วก็ starter นะฮะนกฮูกแล้วก็แมวน้ำแล้วก็แมวไฟ นะครับ อ่าแล้วก็มีหลายตัวแล้วก็มีนกนี่ด้วยนะแล้วก็มังเกล็ดครับนี่ ใครจะเรียกมังกรก็เรียกครับผมเรียกไอเนี่ยมามังเกล็ดครับ <laughs> นะฮะแล้วก็มีอีกหลายตัวซึ่งผมก็ยังไม่เจอนะผมยังไม่ได้เล่นเลยนะฮะกลับมาก็รู้สึกเพลียๆวันนี้ก็ เคลียร์งานนะฮะแล้วก็หลายคนอาจจะได้ตีคาปูไปแล้วนะครับนี่ภูมิภาคอาโลล่าก็จะ เอ่อเหมือนเป็นอะไรนะที่ อะไรนะฮาวายอะไรเงี้ยปะประมาณนั้นนะฮะ ก็อันนี้เป็นข้อมูลนะฮะก็จะกิจกรรมนะฮะรุ ฤฤดูกาลแห่งอาโลล่าเนี่ยนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่หนึ่งนะฮะจนถึงวันที่หนึ่งมิถุนายนนะฮะ คือหนึ่งมีนาถึงหนึ่งมิถุนายนนั่นแหละนะครับเนี่ย นะฮะมาดูรายการดีกว่าครับผมโปเกมอนที่จะพบครั้งแรกในภูมิภาคอาโลล่าครับ แน่นอนฮะ คาปูโคเคโค นะฮะ คาปูโคเคคูเป็น อ่าอะไรนะ เป็นบอสนะตอนนี้ก็ตีกันอยู่นะฮะแล้วก็มีอีวังโคนะฮะปล่อย shiny มาเลยด้วยนะครับผมยังไม่เจอเลยนะครับ ไอไอคาปูเนี่ยอ่าหลายคนอาจได้ตีไปแล้วนะครับเป็นโปเกมอนไฟฟ้า นางฟ้านะครับผมซึ่งผมยังไม่ได้ดูรายละเอียดเลยนะฮะแล้วเดี๋ยวจะมาเช็ครายละเอียดแล้วว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็โปเกมอนที่เจอในธรรมชาติครับโมคุโร่ครับอ่าเหมือนนกฮูกกันนะฮะตัวนี้ร่างสามเท่มากนะครับมียิงธนูได้ <laughs> โอ้โห นะฮะแล้วก็เนียบีครับผมหมาไฟครับ อ่าร่างที่สามก็เท่มากเลยนะฮะและอาชิมาริครับผมร่างที่สามออกแนวหวานๆนิดนึงแล้วก็ซูซูเคระนะครับ แล้วก็ยังกูสครับผม เอ่อแล้วก็คิว วะว่านะฮะ ตัวนี้ผมยังไม่เจอเลยอ่ะเป็นอะไรก็ยังไม่รู้เลยเป็นดอกไม้ปะเป็นเหมือนพวงดอกไม้นะฮะแล้วก็จาราโคเดี๋ยวโปเกมอนเหล่านี้นะฮะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวทำอีกคลิปหนึ่ง นะฮะแล้วก็ร่างวิวัฒนาการนี่เอ่อวิวัฒนาการบ้าบอเลยเหรอว้าวิวัฒนาการ นะครับ นี่ฮะก็จะเป็นประมาณนี้กาโอเนี่ยกาโอกาเอ็นเนี่ยอยากได้มาลองมากเลยแต่ตอนนี้ผมยังเก็บไม่ครบนะครับผมจูไนเปอร์นี่ก็อย่างเท่เลยผมมีตัว figure ด้วยนะฮะคือ figure จูไนเปอร์เนี่ยผมไปเจอโดยบังเอิญอยู่ในสภาพที่แบบช้างเหยียบแต่ตัวตัว figure ไม่เป็นไรนะฮะเดี๋ยวว่าจะเอามาโชว์นะฮะใครอยากดู figure ที่ผมสะสมไว้นะฮะก็เขียนมาได้นะแล้วก็มี วิวัฒนาการนะฮะ ร่างต่างๆนะฮะที่มีทั้งร่างกลางวันทั้งร่างกลางคืนนะฮะเดี๋ยวรายละเอียดว่ากันอีกทีนะฮะ นะฮะแล้วก็เจ้ามังเกล็ดนะครับ ส่วนฟักไข่นะครับก็จะเจอนะฮะมียังกูสนี่มี shiny ด้วยนะ ได้จากการฟักไข่นะในอีวังโคนี่ก็ได้จากการฟักไข่ นะครับ เดี๋ยวรายละเอียดว่ากันอีกทีนะครับ แล้วก็ งานวิจัยนะฮะ นี่งานวิจัย ก็ตอนนี้ก็มีงานวิจัยของเอ่อเกาะนะฮะ เมเลเมเลนะฮะรับได้ในวันที่หนึ่งตอนนี้น่าจะทำกันหมดแล้วฮะ แล้วก็ Community Day นะฮะประกาศแล้วสิบสามมีนานี้นะฮะเป็นนี่ฮะแซนนะฮะ ก็ตัวนี้ดีนะทั้งสองแซนเลยนะครับแซนโดยเฉพาะแซนตัวอโลล่าเนี่ยเจ๋งมากนะฮะเดี๋ยววันที่สิบสามเราต้องเก็บกันเยอะๆครับ แล้วก็อีเวนต์นะฮะอีเวนต์ต้อนรับเข้าสู่อโลล่าก็ตอนนี้ก็ปล่อย starter นะ อ่าแล้วก็ไอ้นกนะซึซึเคระแล้วก็ยังกูสนะฮะลุ้น shiny กันนะครับ Go Battle League นะครับมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะฮะแล้วก็จะมีบัตรนะฮะมีบัตรประหลาดประหลาดขายอยู่นะฮะบัตรนั้นก็คือพอซื้อบัตรนะฮะเป็นบัตรฟรีเนาะสีน้ำตาล ซื้อบัตรปุ๊บก็จะได้ quest ของ Go Battle League นะครับ แล้วก็โปเกมอนที่แตกต่างไปจากเดิมที่จะปรากฏตัวในธรรมชาติก็คือในเมืองก็จะมี อาโลล่าโคลต้านะฮะหรือว่าหนูเนี่ยนะฮะ แล้วก็อาโลล่าเนียสครับคอยครับ อาโลล่า แบทเบเตอร์ครับหรือว่าเจ้าโครนเนี่ยนะฮะทันเดอร์ครับมาคุรุโน โนชิตะนะครับ แล้วก็จิรามี่นะครับแล้วก็อื่นๆอีกมากมายนะฮะอันนี้ก็คือจะเจอในเมือง นะฮะ ถ้าในเขตป่านะครับ ป่านี้ก็เจอเนี่ยฮะเจ้าพารัสนะฮะทามะทามะนะฮะ เอพเอแพมหรือว่าเอปอมนะฮะ คุนุกิดามะอ่าแล้วก็ราคุไรครับวาชิบอนครับยางกูสครับ ป่านี้ผมต้องไปตรงไหนวะเนี่ย นะฮะ ส่วนในภูเขาก็เจอคาราคาระครับอโรล่าดิกดาครับอโรล่าอิชิ อิชิซึบูตะ เตะนะฮะ แล้วก็บูสเตอร์ครับอ่าแล้วก็อะไรอ่ะยาจิรอนครับโกบิดครับหรือแล้วก็ อาเคนนี่เจอกันบ้างไหมผมยังไม่เจอเลยอะภูเขาผมต้องไปภูเขาใช่ไหม ชายหาดและแหล่งน้ำครับเจออาโรล่านัสซี่เมื่อว่าโอ้โหผมไปตอนผมอยู่นครเนี่ยเจอฮะเจอเยอะเลย <laughs> นะฮะ แล้วก็ฮิโตเดมันครับปลาดาวนะฮะ มินิริว ชาวเวอร์ โปโตก้าอันนี้เต่านี่เจอน้อยมากนะ พูพูลินเอ่อพูรูลิสนะครับ แล้วก็เฮกานินะฮะ หรือว่าเจ้า กุ้ง lobster นะครับ แล้วก็ช่วงซีกโลกเหนือของเราซีกโลกอะไรวะ เหนือเนาะ เจออาชิโบนะ ทักซิเบ ซึทาจะ โพคาบู มิจูมารุนะฮะ ก็คือพวกโปเกมอน gen ที่แล้วอะนะ แล้วก็กวาง แล้วก็เห็ดนะ อืม ก็ประมาณนั้นนะฮะ ส่วนซีกโลกใต้เราไม่ได้อยู่นะครับโอ้โหซีกโลกใต้เจอ ของดีเยอะว่ะ นะฮะ แล้วเดี๋ยวก็คงสลับกันนะฮะ แล้วก็โปเกมอนที่จะฟักไข่ในฤดูกาลนี้ นะฮะ ไข่สองเลยเอ้ยใส่ ไข่สองกิโลนะฮะ เจออย่างกูสนะฮะซึซึเคระนะฮะ ฮาริมารอนนะฮะ ฟักโกะครับ เคโรมัตสึครับ คาระคาระครับ แล้วก็ธรรมะธรรมะครับ ไข่ห้ากิโลครับ นี่ โมคุโรครับ เนียสเนียบีครับ อาชิมาริก็คือ starter ของ gen เนี้ยนะฮะ แล้วก็นี่ฮะ บาวกี้นะฮะ หรือบางคนจะเรียกว่าลูกกอกครับ แอมูโดครับ หรือว่าสกามูลี่นะฮะ อุโชอุโซฮาจิครับ แล้วก็ ทาแมนทานะฮะ หรือว่าเบบี้ไอแมนทายนะครับ ไข่สิบกิโลครับ อีวังโคครับ นะฮะ จาราโคครับ มามันโบครับ โคโจฟูครับ คิบาโกะนะฮะ ออนแบทนะฮะ เนียสเปอร์ เนียสเปอร์นะฮะ หรือว่าเอสเปอร์อะไรนะครับ แล้วก็สำหรับ ไข่ที่อยู่ในรางวัล Adventure Sync นะครับ ไข่ห้าโล ไข่ที่ได้รับจากรางวัล Adventure Sync ก็คือทุกวันจันทร์นะฮะ เขาจะสรุปว่าคุณเดินไปได้กี่กิโลนะฮะ แล้วเขาก็แจกไข่พิเศษด้วยนะฮะ ก็คือมีถ้าเดินไปเยอะเนี่ยนะฮะ จะแจกไข่ห้าโล ถ้าเดินไปเยอะมากๆเกินหนึ่งร้อยโลเนี่ยแจกไข่สิบโลเลยนะครับ จะมีโบคุเรครับ อ่า ผีต้นไม้เนี่ยนะฮะ กอนเบะ หรือว่าเบบี้สนอแลกนะครับ พินพูคุนะฮะ ทาเทท็อปนะฮะ เด เดเดเนะนะฮะ แล้วก็ซึโกโดสนะครับ นี่ไข่ห้าโลจาก Adventure Sync นะ ก็คือวันจันทร์เนี่ย จริงๆเราต้องมีพื้นที่ว่างเก็บไข่ไว้นะครับ แล้วพอเปิดปุ๊บมันจะได้ไข่ แล้วก็มาลุ้นตัวพวกนี้กันนะครับ ส่วนไข่สิบโลมีมินิริวครับ ไข่สิบโลของ Adventure Sync นะครับ ทุกวันจันทร์เวลารับรางวัล Adventure Sync เนี่ยนะครับ ถ้าได้ไข่สิบโลก็จะมีมินิริวครับ ริโอรุทัสเบนะฮะ ดันบัลนะฮะ โมโนสึ แล้วก็นูเมราครับผมนะฮะ ก็ต่างกันนะครับ ไข่สิบโลนี้กับไข่สิบโลนี้ต่างกันนะครับ อันนี้คือรางวัล Adventure Sync จะได้คนละใบตอนวันจันทร์นะครับ ถ้าเดินถึงนะครับ ส่วนโบนัสในฤดูกาลนี้นะครับ เพิ่มประสิทธิภาพของน้ำหอมนะฮะ ก็คือขณะเคลื่อนที่ คือน้ำหอมเนี่ยนะครับ เมื่อวานเป็นที่ ทะเลาะกันหรือว่าถกเถียงกันเยอะแยะมากมายนะครับ ว่าทำไมน้ำหอม มันไม่ เกิดโปเกมอนเลยนะครับ เขาเปลี่ยนแล้วนะครับ น้ำหอมเนี่ยจากเดิมนะ เอาเดิมก่อนนะ จากเดิมก่อนโควิดเนี่ย น้ำหอมจะใช้ได้ดีก็ต่อเมื่อมีการเคลื่อนที่ครับ นะฮะ อาจจะเป็นสมมุตินะ สมมุติ สองร้อย เมตรเกิดหนึ่งตัว อ่า แล้วก็พอตอนช่วงโควิดเขาก็ปรับเปลี่ยนมาเป็นเกิดทุกๆนาทีนะครับ เพราะว่าเราออกไปข้างนอกกันไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ตอนนี้ครับ โควิดมันซาแล้วนะฮะ ทุกคนออกไปข้างนอกได้แล้ว อย่ามาอ้างโควิดเลยครับ ว่ามันยังอยู่ในช่วงโควิดอยู่นะครับ ออกไปข้างนอกไม่ได้นะฮะ จริงเหรอ <laughs> เขาก็ปรับเปลี่ยนนะฮะ น้ำหอมจะกลับมาเป็นเหมือนเดิม คือจะเกิดโปเกมอนก็ต่อเมื่อคุณเคลื่อนที่นะครับ ถ้าไม่เคลื่อนที่ประมาณ ห้า นาทีเกิดหนึ่งตัว เพราะฉะนั้น ไปคิดเอาเองนะครับ อย่ามาอ้างโควิด ก็ยังเป็นโควิดอยู่นะครับ เห็นออกไปแลดแลดแลดกันเพียบเลย <laughs> นะฮะ แล้วก็เพิ่ม damage ให้กับโปเกมอนที่เข้าร่วมการตีบอสจากระยะไกลนะฮะ ก็คือ ปกติเนี่ยนะฮะที่เขาตั้งไว้ก็คือบัตรที่ใช้ในการรีโมทตีบอสเนี่ยนะครับ ความแรงในการตีเนี่ยจะน้อยกว่าคนที่ตีใต้ยิมนะครับ แต่อันนี้เขาก็เพิ่ม damage ให้นะครับ ของขวัญนะครับ ก็จะได้จากการหมุนเสาและก็โปเกสต็อปนะครับ แล้วก็บัตรตีบอสฟรีสองใบนะฮะยังมีอยู่นะฮะตีใต้ยิมนะฮะไม่ใช่บัตรตีบอสระยะไกล ส่วนบัตรตีบอสระยะไกลอ่ะอาจจะแจกทุกวันจันทร์เหมือนเดิมนะครับ น้ำหอมจะใช้ได้เก้าสิบนาทีนะครับ นี่เขาโห มันเหมาะกับผมมากเลยนะฮะก็คือน้ำหอมใช้ได้เก้าสิบนาที ผมไปปั่นจักรยานครับ ปั่นจักรยานมันเคลื่อนที่ใช่ไหม น้ำหอมก็จะเกิดด้วยอ่า นะฮะ แล้วก็ไอเทมอวตารครับ นี่เป็นธีมอโลล่านะอ่าเป็นเสื้อ ฮาวายนะ เป็นรูปสโลโบด้วยนะครับ ประมาณนั้นครับกิจกรรมฤดูกาลนี้นะครับ น้ำหอมย้ำอีกครั้งกลับไปเป็นอย่างเดิมคือต้องเคลื่อนที่ถึงจะเกิดโปเกมอนนะครับ ส่วนกล่องดำ กล่องดำไม่ต้องเคลื่อนที่นะครับ กล่องดำอ่าที่ใช้ล่อเมลตันไม่ต้องเคลื่อนที่ น้ำหอมต้องเคลื่อนที่ครับ เหมือนเดิมนะจ๊ะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆแล้วเดี๋ยวผมจะไปสรุปอย่างอื่นอีกทีนึง ใครสงสัยอะไรตรงไหนนะฮะ แจ้งเข้ามาได้ครับผมแจ้งเข้ามาได้นะครับ ว่าทำคลิปให้ได้ผมก็จะทำให้นะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ สวัสดีครับ